โอ้ย ฝนมาแล้ว พ้อฝน สวัสดีครับพี่น้องผม ที่บ้านบึงครับ วันนี้พาพี่น้องมาบางพระคือเก่าครับ มาแต่เช้าจักหน่อยครับมื้อนี้ เมื่อวานฝนตก มื้อนี้ก็เลยต้องมาแต่เช้าจักหน่อย นี่นะครับ หมายประมาณนี้ครับ ห่างกันสูงๆ นี่แหละครับ สูงครับ ห่างประมาณ 7 เมตร 8 เมตร แต่ก่อนมีนานาเพิ่นเคยคอมเมนต์มาว่าสิบ่กล้าขึ้น สิบ่มีผู้ใดกล้าขึ้น เพิ่นว่า นี่แหละครับ ก็สิขึ้นคือเก่า เพราะว่าพอถ้าเอาลงมาตั้งแล้วมันก็สิมีแนวยึดครับ มีไม้ยึดข้างล่าง ตอกเสาค้ำไว้ครับ ไปครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ตามกันต่อครับ ว่าจะมีผลงานให้พี่น้องได้ชมบ่ มีไซส์โบโบบ่ ไปกันเลยครับ ไงมาแล้ว โดนบ่ มาน้ำลึกๆ ครับ นี่ว่าบ่โดน โอ้ย บ่โดน เสียดาย เสียดายพี่น้อง บ่โดนครับ โอ้ พลาดแล้ว เรียบร้อย ปลาเกลือ ใส่ไม่โตเท่าไหร่หรอก นั่งนานแล้ว น้ามีกระสอบมากี่อันน่ะ มีกระสอบมากี่อัน ครับ ไม่ได้กระสอบ เรือผมก็ไม่ได้เอามา ลืมกระสอบ ปลาเกลือครับ ปลาเกลือ ปลาเกลือไซส์ดีอยู่ อ๋อ โดนจุดตายเลยครับ ลุยกันต่อครับผม ตัวนี้อยู่นี่ยิ่งบ่ถือครับ หงายท้อง หงายท้องเลย แหม นึกว่าจะไม่ถึง โดนหัวเลยเว้ย เฮ้ย เฮ้ย อย่าพัน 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 อ้าว หลุด โอ้ มันไม่ทะลุ ตายแล้ว เสียของเลยทีนี้ สำนาพันโดนอีกแล้วตัวหนึ่ง สามหางแล้ว มาอีกตัวแล้วครับพี่น้อง กดช็อตบ่ทันครับ นะครับ ห่างที่ผมขึ้นเมื่อกี้นี่สูงๆ นะ ประมาณ 8 เมตร พี่นาดเพิ่นขึ้นเนี่ย ตามมันลุยกันต่อครับ บางทีก็กดช็อตบ่ทันพี่น้อง โดนครับโดน โอ้ย ฝนมาแล้ว ครับตัวปลา ฝนก็มาพ่อฝน ฝนตกครับพี่น้อง โอ้ย เพิ่งเจอปลาตัวเดียว ฝนมาแล้ว เพิ่งเจอปลาตัวเดียว ฝนมาแล้ว โดดบ่นะย่า โดดบ่ เอา คือบ่ยิงให้มันโดน ครับผม โบโบ น่าเพิ่นได้เครื่องกระสอบแล้วครับพุ่น ฝนมานะครับ ขอเก็บกล้องก่อนครับ